ทำงานทีวีเป็นพิธีกรเงี้ยฮะแล้ว เกิดอยู่ดีๆมันไฟมันมอดไปเฉยๆนี่ปกติไหมหมอ
อ๋อนี่ใกล้ตัวผมหรือเปล่า
เขาฝากถามมาหมอเออ
ฝากถามนะครับ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
จากคุณผู้หญิงที่ตอนอายุ สี่สิบสาม ปีช่วงหมดประจำเดือนมีอาการหงุดหงิดโมโหง่าย เกี่ยวกับวัยทองหรือเปล่าคะ และตอนนี้คุณผู้หญิงท่านนี้อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ แล้วคุณผู้หญิงท่านนี้ก็อยากจะทราบอีกนะคะว่า ผู้หญิงหมดความต้องการทางเพศตอนอายุเท่าไหร่คะ และสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือเปล่า
อืม
และอีกข้อหนึ่งนะคะ จะขอถามแทนสามีด้วยค่ะ ว่าอาการของสามีที่ไม่มีความรู้สึกทางเพศ เกี่ยวกับวัยทองไหมคะ ตอนนี้สามีอายุ ห้าสิบสอง ปี งานที่ทำก็เกี่ยวกับขับรถเครื่องจักรและทานสุรานิดหน่อย เขาเคยบ่นว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศ และจะมีอาการหงุดหงิดง่ายที่บ่นง่าย อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงนั้นจะหมดความรู้สึกทางเพศไหมนะครับ โดยทั่วไปแล้วไม่นะครับความรู้สึกทางเพศไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ย จะมีตลอดชีวิต
เหรอคะอา
นะครับ มีตลอดชีวิตนะครับเพราะนั้นอารมณ์เพศมีตลอดชีวิต
ผม เลอ
แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะครับไอ้ความกระปรี้กระเปร่ามันจะน้อยลง
อ๋อ
นะครับ
อืม
ความถี่ของการมีอารมณ์เพศก็จะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับแต่
อือฮึ
อ๋อ
ถามว่ามันจะมีตลอดไหมมีตลอด
อือฮึ
อ๋อมันแฝงตัวอยู่ลึกๆอ๋อ
นะครับ นะครับมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะห่างออกไปนะครับความรุนแรงจะน้อยลง
อือฮึ อืม
นะครับ นี่อันที่สองนะครับในช่วงหมดประจำเดือนอาการที่ที่ที่เล่ามาเนี่ยนะครับก็เป็นอาการที่เหมือนหมดประจำเดือนทุกอย่างแต่ว่าเริ่มต้นเมื่ออายุสี่สิบสามก็อยู่ในในช่วงที่หมดประจำเดือนได้นะครับ
หงุดหงิด อืม
เพราะฉะนั้นอาการที่หงุดหงิดนะครับแล้วก็โมโหง่าย น่าจะเกี่ยวกับวัยทอง นะครับถ้ายัง
อาการขี้สงสัยเยอะ ๆ อย่างงี้ เป็นวัยทองด้วยไหมคะ?
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังมีอาการแบบนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ก็น่าจะไปปรึกษานะครับหมอซึ่งเป็นหมอทางสูตินรีแพทย์นะครับที่ดูโรคเฉพาะสตรีเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าขาดฮอร์โมนก็ก็น่าจะพิจารณาว่าจำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนไหมนี่สำหรับผู้ชายเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ชาย แน่นอนผู้ชายวัยรุ่นกับผู้ชายอายุสี่สิบนี่มันต้องต่างกันแน่ๆ
อืม
นะครับต่างกันแน่ๆโดยทั่วไปแล้วก็คล้ายกันนะครับเหมือนกับผู้หญิงอะความรู้สึกทางเพศมีอยู่นะครับแต่มันจะลดลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปห่างออกไปความรุนแรงความกระปรี้กระเปร่าก็จะจางลงจางลงนะครับนี่ถ้าอายุยิ่งอายุเยอะแล้วต้องทำงานหนักมันก็ยิ่งผสมโรงหนักเข้าไปอีก
อืม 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 อ๋อเอ๊ะไอ้งานนี่มันเกี่ยวด้วยเหรอหมอ
นะครับก็ยิ่ง เกี่ยวครับมันทำให้เกิดความเครียด
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นยิ่งอายุมากขึ้นทำงานต้องหนักเนี่ยครับมันก็จะเครียดเครียดในอารมณ์ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกทางเพศต่างๆเนี่ยมันมีอารมณ์เนี่ยมันมีอิทธิพลโดยตรงเลย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ซึ่งซึ่งซึ่งสามีเนี่ยนะครับก็
อือฮึ
อืม
ก็เกิดอันนี้ขึ้นนะครับ
อืม
อาจจะ เป็นเรื่องของวัยทองของผู้ชายหรือว่าเนื่องจากการงานของเขา
อืม
นะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยากจะดูให้ละเอียดนะครับก็อาจจะไปโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับซึ่งเขามี
ครับ
ค่ะ
เปิดคลินิกวัยทองผู้ชายอยู่
โอ
นะครับลองปรึกษา
้
อืม
ดู
อือ
ครับ
ที่นั่นก็อาจจะจะจะดูว่าเอ๊ะมันเป็น
ฮึ
วัยทองจริงหรือเปล่า
เออ
นะครับ
ครับ
จะได้ดูแลรักษากันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างผู้ชายอายุสักสามสิบแปด เป็นทำงานทีวีเป็นพิธีกรเงี้ยฮะแล้ว
<laughs>
เกิดอยู่ดีๆมันไฟมันมอดไปเฉยๆนี่ปกติไหมหมอ
อ๋อ นี่ใกล้ตัวผมหรือเปล่า
เขาฝากถามมาหมอเออเพราะมันอย่างนี้มัน
ฝากถามนะครับ
จะจะวัยทองหรือยังคะ
เออนี่วัยทองยังหมอ
มันอาจจะเร็วไปหน่อยแล้วมั้ง
สามแปดมันก็เฉียดเฉียดสี่สิบนะหมอ
เออจริงๆนะครับก็มีนานๆเจอทีนะฮะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะปกตินะฮะของคนวัยทองปรึกษาหมอดีที่สุด